สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขกรณีเครื่องซักผ้าฝาบนแบบอัตโนมัติ ซักไม่จบโปรแกรมนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวถังด้านในแกว่งกระแทกนะครับ ทำให้เครื่องเนี่ยวนกลับมาเติมน้ำอีกครั้ง แล้วก็เวลาในการทำงานก็เพิ่มขึ้นนะครับ การตรวจเช็คขั้นตอนแรกนะครับ ให้ไปตรวจสอบดูตัววัดระดับน้ำนะครับ ของตัวเครื่อง จะสังเกตเห็นนะครับว่าฟองอากาศไม่อยู่ในกรอบวงกลมสีดำนะครับ แสดงว่าพื้นที่ในการติดตั้งเครื่องไม่เรียบนะครับผม แก้ไขโดยการปรับขาตั้งเครื่องนะครับ พอปรับขาตั้งเครื่องเสร็จก็ให้ไปสังเกตที่ตัววัดระดับน้ำของเครื่องครับ ให้ดูว่าตัวฟองอากาศเนี้ยเข้ามาอยู่ในกรอบวงกลมหรือยังนะครับ จะเห็นว่าฟองอากาศเข้ามาอยู่ในกรอบสีดำแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องถูกตั้งอยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วนะครับ และอีกกรณีหนึ่งที่ทำให้เครื่องซักผ้าซักไม่จบโปรแกรม จะเห็นได้ว่าผ้าที่เราซักนั้นถูกเทไปอยู่ด้านใดด้านหนึ่งของตัวถังด้านใน แก้ไขโดยการขยับผ้าในถังให้สมดุลกันนะครับ หลังจากนั้นเครื่องซักผ้าก็จะกลับมาทำงานได้ตามปกติ แล้วก็ซักจบโปรแกรมนะครับ